สวัสดีครับมื้อนี้มาแนะนำการใช้ผ้าคลุมดินครับ ผ้าคลุมดินซื้อมา ม้วนหนึ่งเนาะครับ50 เมตร มีแอ่งน้ำพร้อมเนี่ยนี่มีตุ่มน้ำใส่น้ำเต็มพร้อม แล้วก็เราบ่อยาก คือเทปูนมันพอแล้วเนาะครับเนาะ เทพื้นปูนเทหยังนี่มันก็พอแล้วบัดแต่ว่าพื้นดินนี่ เราบ่อยากให้หญ้าขึ้นเราก็มันสิมีประโยชน์อย่างอื่น ถ้าเราต้นไม้ลงเลย หรือว่าเราลงกระถางหลายกระถางมันก็ใส่หลายครับ ใส่ท่อปูนนี่ แบบหลายคือกัน นี่ครับ ใส่ท่อปูนเนาะหญ้ามันก็สิขึ้นอยู่ตลอดก็ตัดเอาหยังเอาแต่ว่าตรงนี้ มันสิเป็นซุ้ม ทำเป็นซุ้มต้นไม้ให้รอไอ้ มันเลื่อยขึ้นพุ่นละครับรอเถาวัลย์มันเลื่อยขึ้น ช่วงข้างล่างมันนี่ก็ใส่ ผ้าคลุมดิน ผ้าคลุมดินที่เพิ่นปลูกทุกอย่างบางทีเพิ่นก็เจาะรูเนาะ เจาะรูเพื่อให้ต้นไม้ขึ้น แต่อันนี้คือปิด เบิดเลย เอาไม้ตอกลงไปตอกลงไปครับผม ก็ทำมาได้ 3-4 วันแล้ว เพื่อเป็นการบ่ให้หญ้าขึ้นครับเราก็บ่ต้อง เอาหุ่นหญ้าบ่อยๆเนาะ บ่ต้อง ตัดหญ้าบ่ต้องถางหญ้า ราคาก็ไม่สูงครับผม พอดีลูกชายเพิ่นขาย ตรงนี้ลูกชายเพิ่นเป็นผู้ เป็นที่ทำงานของเพิ่นล่ะ ผ้าคลุมดิน แต่ว่าก็มีขายเยอะแยะครับ พวกเพิ่นสั่งซื้อทั้งเพจทั้งหยังเพิ่นก็สั่งซื้อได้ อันนี้ต้นไม้ต่างๆยังบ่ทันได้ เอาลงดินลงกระถางนี่ลงอันนี้ก็หลาย ประโยชน์ของผ้าคลุมดินนี่แหละครับผม มันก็อยู่ได้หลายปีตามที่เพิ่นว่าเนาะ5-6 ปีเพิ่นว่า